การนอนกัดฟันควรได้รับการรักษาอย่างไร จริงๆ ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีวิธีการรักษาโดยตรง เนื่องจากสาเหตุของการนอนกัดฟันเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนว่าเกิดจากอะไร ฉะนั้นการรักษาเนี่ยหลักๆ ก็จะมี สาม อย่างด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง รักษาตามอาการเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดหรือรับคำแนะนำที่เหมาะสม อย่างที่สองนะครับก็คือการลดปัจจัยที่เกี่ยวข้องต่างๆ ภาวะนอนกรนส่งผลให้มีการนอนกัดฟัน ก็ควรรับการรักษาที่การนอนกรน ถ้ามีความเครียดหรือวิตกกังวล ก็ควรจะจัดการกับความเครียดลดความวิตกกังวล เพื่อให้การนอนกัดฟันลดลง และอย่างที่สามก็คือเฝือกสบฟัน เป็นเครื่องมือที่ช่วยป้องกันฟันสึก ป้องกันวัสดุบูรณะต่างๆ ในช่องปากเสียหาย และสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนกัดฟันนะครับหรือมีอาการคล้ายๆการนอนกัดฟันนะครับสามารถเข้ามารับการตรวจรักษานะครับเพื่อวางแผนการรักษาที่เหมาะสมกับผมหมอก้องได้นะครับที่คลินิกรวมทันตแพทย์มหาชัยครับผมสามารถทัก inbox Facebook นะครับหรือว่า add ไลน์รวมทันตแพทย์เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วพบกันนะครับ